สวัสดีครับทุกท่าน มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีเหรียญหน้ายักษ์ร้อยปี มหาบารมีรวยเงินล้านนะครับผมหรือว่าหน้ายักษ์สองนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม นี่ครับ ไปเปิดเบอร์มานะครับไม่เปิดเบอร์ไปเปิดรุ่นมา เอามาให้ทุกท่านดูสามองค์นะครับ ดูว่าผมได้อะไรมา ดูนะครับ นี่ จังฟุก อันนี้เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับผมนี่ให้ดูรายการ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงจีวรนะครับผม เป็นไงครับทุกท่าน สวยๆ ดูนะครับ นายักษ์สองรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ดูการแกะบล็อกนะครับดู ด้านหลังก็เป็น อันนี้เป็น ยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมก็เป็นถุงเงิน ก็เป็นไก่นะครับผมนี่ดูครับ ดูครับท่าน ขอป้องอ้อยนะครับ ทีมงาน รุ่นนายักษ์สองนี่ ผู้สร้างเดียวกับนายักษ์หนึ่งนะครับผม แล้วก็ หลวงปู่บุญมานี่ แล้วก็หลวง หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนะครับ ทีมงานสร้างเดียวกันนะครับผม ดูครับทุกท่าน สวยจริงๆเนื้อเงิน ผมให้ดูอีกสองเหรียญที่เหลือ นี่อันนี้เป็น ทองทิพย์ ซาตินลงยาม่วงนะครับดูครับ งานซาตินครับสวยๆครับ ดูการลงยานะครับผมไม่ทับตัวหนังสือเลยนะครับดูครับทุกท่าน ใครยังไม่มี รีบหาเก็บไว้นะครับผมหน้ายักษ์รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ดูครับนี่เป็นไงครับ สวยๆครับ เหรียญซาตินนี่สวยนะครับผม ดูครับ อ่ะกล้องไม่ซูม อีกเหรียญนึงอ่ะ <coughs> นี่ อันนี้เป็นทองทิพย์ลงยาเสือนะครับผมเสือส้มนะครับ นี่ต่อโค้ดเป็นตรงที่ชายสังคตินะครับผม ดูครับงานลงยาสวยๆครับผม คุยพื้นนี่คุยจากบล็อกมานะครับผมไม่ได้คุยมือนะครับผม อ่ะ ใครยังไม่มีรีบหารีบเก็บนะครับผมหน้ายักษ์รุ่นสุดท้ายครับ นี่ อันนี้ก็เขียนมหาบารมีรวยเงินล้านนะครับผม อ่ะ สวยๆครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นไงครับทุกท่าน อ่ะ สวยงาม นี่ โอเคนะครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ